สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การอบรมนะครับ ประจำวันที่ 12 นะครับของ JST ERP นะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับมีน Training นะครับ วันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจมากๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการจัดการคลังให้มีประสิทธิภาพที่ดีผ่านระบบของ JST นะครับและมากไปกว่านั้นนะครับ นอกเหนือจากการอบรมในวันนี้เนี่ยเราสามารถดูย้อนหลังนะครับใน YouTube นะครับ JST ERP นะครับมี playlist ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื้อหาที่เราสอนเนี่ยหลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการ sales page นะครับ การจัดการหลังบ้าน การจัดการออเดอร์ รวมไปถึง ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง Marketing ต่างๆนะครับ ก็มีไว้ให้ทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะครับใน YouTube JST ERP นะครับ นอกเหนือจาก YouTube JST ERP เนี่ยก็มีอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามแล้วก็ติดต่อเรานะครับ ก็คือ Facebook Fanpage นะครับ JST ERP นะครับ สามารถไปติดตามได้เลยนะครับ แล้วก็อัปเดตข่าวสารตลอดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการอบรมนะครับ เราจะมีทุกวันพฤหัสเวลา 16 นาฬิกาเนาะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราลงทะเบียนก่อนหน้าวันพฤหัส ก่อนที่จะมีการอบรมเนี่ย ท่านก็จะได้ลิงก์อบรมของสัปดาห์นั้นเลย แต่ถ้าเป็นหลังวันพฤหัสเนี่ย ท่านก็จะได้ลิงก์อบรมของสัปดาห์ถัดมานะครับ แล้วก็ปกติก็จะเจอผมนะครับ แล้วก็เจอคุณจี้เนาะเกี่ยวกับเรื่องการอบรมนะครับ และถ้าท่านใดที่อยากได้เนื้อหาในหัวข้ออะไรก็ตามเนี่ย สามารถส่งคำตอบนะครับ หรือหัวข้อเนี่ยมาให้กับพวกเราได้นะครับ ในช่วงหลัง อย่างนั้นเดี๋ยววันนี้ผมไปเริ่มเลยนะครับ จัดการคลังให้มีประสิทธิภาพที่ดีผ่านระบบ JST นะครับ Agenda วันนี้เนี่ยปัญหาที่พบบ่อยเกี่ยวกับเรื่องการดูแลคลังเราจะมาคุยกันว่าปกติเนี่ยเวลาเราพูดถึงคำว่าคลังเนี่ยเราเจอปัญหาอะไรบ้าง 2 ก็คือรูปแบบการจัดการคลังนะครับ แล้วก็ 3 คือการจัดการการหยิบสินค้ายอดนิยมผ่าน JST นะครับปัญหาส่วนใหญ่ที่คนมักจะเจอกันเนาะเวลาเราคุยเกี่ยวกับเรื่องคลังหลายๆครั้งเนาะเราหาสินค้าไม่เจอใช่ไหมครับเพราะว่าจำนวน SKU ของเราค่อนข้างที่จะเยอะแต่มันค่อนข้างยุ่งยากมากไม่ว่าจะเป็นการรับสินค้าเข้ามาการตีคืนสินค้า การจัดรูปแบบของสินค้าที่ชำรุดสินค้าใหม่สินค้าขายดีหรืออะไรก็แล้วแต่มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับใช้เวลาเยอะครับต่อมาเนี่ยก็ใช้เวลานานอีกในการเดินหยิบสินค้าจนครบมีท่านใดไหมครับเคยเจอปัญหานี้ก็คือเวลาเราให้น้องๆของเราเนี่ยน้องๆที่อยู่ในคลังเนี่ยไปหยิบสินค้าเนี่ยกว่าจะเสร็จแต่ละออเดอร์เนี่ยมันใช้เวลานานมากเนื่องจากนอกจากตัวคลังที่มันค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วเนี่ยบางทีเส้นทางของการเดินมันไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควรจะเป็นบางทีรู้สึกว่าถือของหนักไปถือน้อยชิ้นไปหรือจากการไม่ได้ประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่มันควรจะเป็นแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันสามารถทำยังไงได้บ้างให้เราสามารถหยิบสินค้าได้ครบใช้เวลาน้อยลงนะครับแล้วก็3คือสินค้าตกหล่นระหว่างการหยิบซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่น่ากังวลใจมากเนาะเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยพอมันมีออเดอร์เป็นร้อยเป็นพันหรือเป็นหมื่นเนี่ยเวลาสินค้าตกหล่นทีมันเกิดความเสียหายได้แล้วพอมันเกิดความเสียหายเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดการเสียหายแค่ครั้งเดียวถูกต้องไหมครับดังนั้นการที่เรามีระบบในการที่เราหยิบสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพมีรูปแบบของการเดิน route ที่ดีนะครับ route ในการหยิบสินค้าที่ดีเนาะแล้วก็มีตัวที่เรา tracing ได้ว่าตัวสินค้าตัวเนี้ยมันขาดหายไปหรือมันควรจะไปอยู่ตรงไหน นะครับเราจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นต่อมาก็คือการใช้พื้นที่ในการจัดเก็บเยอะแต่ว่าไม่ได้มีประสิทธิภาพเป็นไหมครับทุกท่านเคยเจอปัญหาที่ว่ารู้สึกเหมือนพื้นที่ไม่พอแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะจัดยังไงนะครับอารมณ์เหมือนจริงๆมันน่าจะทำประโยชน์อะไรได้อีกนะครับในพื้นที่ที่เรามีณปัจจุบันแต่เรามองไม่ออกว่ามันสามารถจัดการในรูปแบบไหนได้บ้างนะครับหรือเราใช้คนในการหยิบสินค้าเยอะบางทียิ่งพอเราคุยกับเรื่องบางทีเราขายดีเนาะแล้วเราก็ต้องเพิ่มกำลังของการหยิบขึ้นไปอีกเนี่ยปัญหาของเรื่องนี้ก็คือมันก็ยิ่งทวีคูณไปเรื่อยๆทวีคูณไปเรื่อยๆเหมือนจะได้กำไรแต่ว่ามันก็มีคอสที่สูงขึ้นตลอดมันก็เลยตอบไม่ได้จริงๆว่าเอ๊ะแล้วสรุปมันทำกำไรได้หรือยังนะครับหรือว่ายิ่งขายดียิ่งทุนหายยิ่งขายดียิ่งไม่เห็นเงินก็จะเจอปัญหานี้กันเยอะเพราะว่ากำลังคนต้องใช้เยอะขึ้นหรือบางทีเนี่ยออเดอร์นั้นเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับการที่ให้ผู้หญิงเป็นคนไปหยิบอะไรอย่างนี้เนาะเป็นผู้ชายจะเหมาะกว่าหรือว่าการ assign นะครับรูปแบบของการทำคลังแต่ละแบบให้กับแต่ละคนในการจัดการเนี่ย ถ้าสมมติมันไม่ได้มีระบบจัดการตรงนี้มันก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนเนาะแล้วก็สินค้าค้างสต็อกพอสินค้าค้างสต็อกแล้วบางทีเรามีของกินของใช้หรือว่าสิ่งที่เราทำมันหมดอายุได้เนี่ยปัญหาหนึ่งคือของที่ใกล้หมดอายุไม่ถูกปล่อยแล้วพอมาปล่อยหรือเซลล์ทีหลังหรือโละทีหลังเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความไว้เนื้อเชื่อใจของลูกค้าด้วยนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยมันจมทุนเนาะจากการที่ของที่มันหมดอายุก่อนมันมาอยู่ทีหลังนะครับดังนั้นเนี่ยปัญหานี้เจอกันเยอะมากๆเลยเนาะแต่นั้นวันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องวิธีการจัดวางคลังที่ดีนะครับว่ามันทำแบบไหนได้บ้างเอาล่ะอย่างรูปแบบแรกเลยนะครับก็คือ FIFO เนาะ FIFO หรือว่าตัว first in first out เนี่ย เป็นตัวที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าอันไหนมาก่อนออกก่อนนะครับต่อมาก็เป็น FIFO เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นในลักษณะของ first expire date first out นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือ last in last out นะครับ last in first out เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าทำยังไงต่างกันยังไงนะครับอย่างแรกเลยนะครับบางคนก็ออกเสียงว่า FIFO บางคนก็ FIFO เนาะแต่ว่าเพื่อความเข้าใจง่ายเนาะผมขอออกเสียงว่า FIFO แล้วกันนะครับจะได้ไม่สับสนกับอีกตัวหนึ่งที่เป็น FIFO เนาะอย่างแรกเลยนะครับตัว FIFO เนาะหรือว่า first in first out เนี่ยจะเหมาะกับร้านค้าที่ขายสินค้าที่มีวันหมดอายุอย่างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่ม พวกยาต่างๆนะครับหรือว่านอกเหนือจากนี้เนาะถ้ามีวันหมดอายุนมอะไรอย่างนี้เนาะก็เหมาะกับตัว FIFO หรือว่า first in first out เช่นกันรูปแบบของการหยิบสินค้าในกรณีที่เป็น FIFO เนี่ยคืออะไรที่เข้ามาในคลังก่อนจะถูกหยิบออกไปก่อนเนาะดังนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะดีตรงที่ว่าเรามั่นใจได้เลยว่าสินค้าที่อยู่ในคลังเนี่ยมันเป็นสินค้าใหม่นะครับและสินค้าที่เอาเข้ามาก่อนเนี่ยถูกปล่อยออกไปให้กับลูกค้าแล้วดังนั้นมันจะยังอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการทำบัญชีด้วยเนาะพอคุยกันเกี่ยวกับเรื่องในเชิงของบัญชีเนี่ยมันสามารถวัดมูลค่าของสินค้าคงคลังแล้วก็มูลค่าที่มันผันแปรต่อเดือนได้อย่างชัดเจนกว่าครับดังนั้นถ้าสมมุติว่าท่านใดต้องการเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพของสินค้า ต้องการเกี่ยวกับเรื่อง มาก่อนออกก่อนแนะนำ FIFO เลยครับต่อมาเนาะเขาจะเรียกตัวนี้ว่า FIFO นะครับขอออกเสียงแตกต่างกันอย่างชัดเจนเนาะจะได้เห็นว่ามันต่างกันยังไงนะครับตัว FIFO หรือว่า first expire date first out เนี่ยมันก็เหมาะ กับสินค้าที่แยกเพื่อความชัดเจนนะครับในกรณีแรกเนี่ยมาก่อนออกก่อนใช่ไหมแต่ว่ากรณีที่2เนี่ยมันจะเป็นการชัดเจนและเจาะจงลงไปอีกนอกเหนือจากการที่เขามาก่อนไหมหรือยังไงก็แล้วแต่แต่มันจะไล่จากวันหมดอายุที่ ถึงก่อนแบบถึงเร็วที่สุดนะครับอย่างเช่นสมมติผมมีสินค้า3ชิ้น1เข้ามาก่อน2ตามมา3สุดท้ายแต่ว่าถ้าท้ายที่สุดเนี่ยวันหมดอายุของกองที่2ที่เข้ามาทีหลังเนี่ยมากกว่าผมก็จะหยิบจากกองที่2ออกไปก่อนนะครับตัวนี้คือ first expire date first out นะครับอันนี้เนาะดีตรงที่ว่ามันเป็นการจัดการที่ทำได้ง่ายแล้วก็เป็นที่นิยมมากที่สุดนะครับ ไม่ได้สำคัญว่ามาก่อนมาหลังสำคัญว่าอันไหนหมดก่อนเอาอันนั้นออกก่อนนะครับหมดอายุก่อนเอาอันนั้นออกก่อนนะครับก็คือตัว FIFO ต่อมานะครับก็คือตัว LIFO เนอะ last in first out อันเนี้ยอันไหนมาสุดท้ายออกก่อนเพราะว่ามักจะนิยมใช้กับสินค้าที่เป็นพวกประเภทแบบ hot hot สินค้ากระแสเนาะที่มาไวไปไวนะครับอันนี้จะใช้ last in first out นะครับ ในเชิงของการทำบัญชีเนี่ยจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นตัว FIFO FIFO หรือว่า LIFO เนี่ยก็มีการทำบัญชีที่แตกต่างกันออกไปก็แล้วแต่นะครับว่าสินค้าแต่ละประเภทของเราเนี่ยจะทำในรูปแบบไหนเนาะนอกเหนือจากนี้เนี่ยของเรานะครับยังสามารถแบ่งรูปแบบการทำงานในแต่ละคลังที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคลังหลักคลังคืนนะครับคลังหยิบนะครับหรือว่าคลังเก็บนะครับเราสามารถตั้งได้เลยว่ารูปแบบแต่ละรูปแบบที่เราต้องการจัดการหรือ manage ในคลังนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับหรือนอกจากนี้เนาะหลายๆท่านรู้สึกว่าก็ดีมากเลยคุณมีนถ้าสมมุติว่าสามารถวางรูปแบบการทำงานได้แบบนี้แต่ว่าอยากได้อะไรที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นหรือมีประสิทธิภาพที่มากขึ้นเนาะทำยังไงได้อีกบ้างนะครับอันนี้ถ้าสมมติว่าใช้แพ็กเกจ WMS ของเราเนี่ยเราก็เข้าไปช่วยเหลือ support ตรงนี้อยู่แล้วนะครับดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะครับเราช่วยเต็มที่ในการที่จะทำให้ประสิทธิภาพในการเดิน route ในการหยิบสินค้าของแต่ละชิ้นของคลังเราเนี่ยออกมาในรูปแบบที่ดีที่สุดนะครับต่อมานะครับเกี่ยวกับเรื่อง solution ของ JST บ้างวันนี้ผมยกตัวอย่างมาเพียงส่วนหนึ่งเนาะเพราะจริงๆ JST ของเราเนี่ยเป็นระบบที่ค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับแล้วก็สามารถทำได้หลากหลายฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันแล้วก็แล้วแต่ด้วยนะว่าตัวธุรกิจของเราเป็นรูปแบบไหนนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ตรงจุดแล้วก็ปรับได้ตามกับแต่ละประเภทของสินค้าเลยนะครับอย่างแรกเลยเนาะที่ JST เราทำได้แน่ๆคือการตั้งค่าการหยิบสินค้าตามประเภทการหยิบเนาะอันนี้มันดียังไงเดี๋ยวเรามาคุย deep in detail กันนะครับนอกเหนือจากการตั้งค่าหยิบสินค้าตามประเภทการหยิบแล้วเนาะอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เราสามารถทำได้แล้วก็ทำได้ดีมากนะครับเราสามารถ assign ได้ว่าถ้าเป็นสินค้าประเภทนี้จัดหมวดหมู่กี่ชิ้น มันจะสามารถปริ้นใบออกมาเพื่อไปหยิบนะครับ อันนี้เราทำได้เนาะแล้วก็ตั้งได้ด้วยว่าใครจะเป็นคนไปหยิบทีมไหนเป็นคนไปหยิบแล้วมันสามารถง่ายต่อการวัด KPI ต่างๆนะครับ ซึ่งเรื่องราวที่ผมเพิ่งเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ก็มีอบรมมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับท่านใดที่อยากได้รายละเอียดลึกๆเนาะก็สามารถไปดูได้ใน Facebook Fanpage ของเรานะครับ JST ERP หรือว่าจะไปดูใน YouTube นะครับที่เป็น playlist เดิมของเรา JST ERP ก็ทำได้เช่นกัน ต่อมานะครับเป็นการใช้ PDA ในการสแกนสินค้าเพื่อตรวจสอบตำแหน่งสินค้า เคยเป็นไหมครับ สินค้าเข้ามาแล้วออเดอร์มาแล้ว แต่มันไปหยิบที่ไหนก่อนนะครับเพราะมันเยอะมากแล้วมันก็สูงมากเนาะซึ่งของเราเนี่ยมันมีระบบในการจดจำให้ด้วยเนาะถ้าสมมติเราใช้ PDA เนี่ยเราแค่สแกนปุ๊บเขาก็จะแจ้งเลยว่าเออตรงนี้อยู่ตรงไหนพื้นที่ตรงไหนของคลังนะครับต้องหยิบกี่ชิ้นหยิบอะไรบ้างนะครับและรูปแบบของการหยิบเองเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเป็นการที่เราหยิบมาก่อนแล้วเราค่อยไปแบ่งออเดอร์ทีหลัง หรือเราแบ่งหยิบตามออเดอร์เลยนะครับมันเป็นยังไงแล้วแต่การทำงานของเราที่สะดวกแต่ว่า JST ของเราเนี่ยสามารถทำได้ทั้งคู่เลยนะครับต่อมานะครับเกี่ยวกับเรื่องการระบบการจดจำพื้นที่ในการจัดเก็บสินค้าให้นะครับอันนี้เหมาะมากๆสำหรับการตีคืนสินค้านะครับ หรือว่าเอาสินค้ากลับขึ้นไปในคลังเนาะของเราทำได้ทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้มาดูคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่อง การจัดการในรูปแบบของตัว JST ว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับ การจัดการออเดอร์เข้าคลังนะครับ อันนี้เนี่ยเราไปที่ฟีเจอร์ของการจัดการคำสั่งซื้อเข้าและออกคลังอื่นๆนะครับ ผมยกตัวอย่างตัวฟีเจอร์นี้มา เพราะว่าค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายและก็เห็นชัดนะครับ เราไปเปิดคำสั่งซื้อ เราเลือกประเภทคำสั่งซื้อ ใส่คลังสินค้า ใส่ประเภทคลังสินค้านะครับ ใส่รูปแบบทุกอย่างตามที่มีนะครับ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้มีดอกจันข้างหน้า ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นกดบันทึกนะครับ แล้วเขาก็จะให้เราเลือกสินค้านะครับ ว่าสินค้าที่เราจะจัดการเข้าคลังเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับ ใส่จำนวนชิ้นได้เลยนะครับ ว่าเอาเข้ามาเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นกดบันทึกเนาะ แล้วก็ต่อมาเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนตำแหน่งเนาะ บางทีเราย้ายตำแหน่งใช่ไหมครับ พอสินค้าเข้ามาปุ๊บในกรณีของการเป็นสินค้าตีคืนใช่ไหมครับ มันก็จะมีตีคืนว่าตีคืนเฉยๆก็คือไม่รับสินค้านะครับ หรือว่าเป็นการตีคืนชำรุดจะเอาไปแก้นะครับ หรือว่าเป็นในกรณีของการที่เอากลับเข้าไปเป็นคลังหยิบเลยนะครับ อันนี้เราทำได้หมดเลย ตัวฟีเจอร์ตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ จากสินค้าชิ้นนั้นว่าจะไปอยู่คลังในส่วนไหนแทนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีเขียนด้วยนะครับ ว่าเปลี่ยนตำแหน่งจากสินค้าไหน ไปยังคลังไหนนะครับ จากคลังไหนนะครับ เป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีให้ดูด้วยนะครับ ว่าจำนวนของสิ่งที่เรา move ไปเนี่ยมันคืออะไรบ้าง แล้วก็ยืนยันนะครับ ทุกอย่างเนี่ยความน่าสนใจอย่างหนึ่งของระบบ JST คือเรามี work log เนาะก็คือมีบันทึกการทำงาน ดังนั้นเนี่ยเราสามารถตรวจสอบได้เสมอเลยนะครับ ว่าขั้นตอนนี้เราทำไปตอนกี่โมงเมื่อไหร่โดยใครนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนตำแหน่งเนาะ นอกจากนี้ตัวเครื่อง PDA เนี่ยหลายท่านบอกว่าได้ยินมาแล้วแหละว่า JST เนี่ยมีทั้งเครื่อง PDA แล้วก็มีเครื่อง POS ด้วย แล้วถ้าสมมุติว่าอยากจะใช้ล่ะ ต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ถ้าสมมติอยากจะใช้ตัว PDA หรือว่าตัว POS เนี่ยของเรามีบริการเรียบร้อยแล้วนะครับ จาก partner ในราคาที่ ย่อมเยานะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพดีมากนะครับ ถ้าท่านใดสนใจเนาะก็สามารถติดต่อนะครับเซลล์ที่ดูแลท่านได้เลยนะครับ เราจะได้สามารถแนะนำนะครับตัว PDA นะครับ แล้วก็ตัว POS เนี่ยให้ match กับธุรกิจของท่านที่สุดนะครับ โอ้นอกเหนือจากนี้เนาะก่อนที่เราจะไป recap กันอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้ ซึ่งท่านสามารถไปดูย้อนหลังในตัวYouTube ของเรานะครับ JST ERP เคยมีพูดถึงเรื่องนี้ไป ตัวอย่างของการสแกนเพื่อหยิบสินค้าจริงๆนะครับว่าในหน้างานจริงเวลาเราสแกนหยิบเนี่ยมันสามารถทำในรูปแบบไหนได้บ้างนะครับและถ้าสมมติเกิดข้อผิดพลาดใดๆนะครับตัวเครื่อง PDA จะร้องยังไงนะครับหรือว่าถ้าสมมุติเรามีการวางแต่วางผิดตำแหน่งเนี่ยมันจะร้องยังไงนะครับเขาจะทำในรูปแบบไหนออกมา หรือว่าตัวการ assign ที่ให้คนในรูปแบบนั้นๆ ทีมรูปแบบนั้นๆเนี่ยไปจัดการตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับทำได้หมดเลยเนาะเรามีสอนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับในตัว JST ERP ของเราใน YouTube ด้วยนะครับใน Facebook ด้วยนะครับนอกเหนือจากการ ทำเมื่อสักครู่นี้ที่ผมแจ้งแล้วเนี่ยอีกหนึ่งอย่างคือหลายคนจะสับสนว่าเอ๊ะแล้วตัว OMS กับ WMS เนี่ยที่บอกว่าเรามีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องหลังบ้าน มีการเอาสินค้าขึ้นชั้นอะไรอย่างนี้เนาะแล้วมันต่างกันไหมนะครับของตัว WMS ของเราเนี่ยที่มีความต่างตรงที่ว่าเราจะมีการไปวาง route สินค้าให้อย่างชัดเจนว่าสินค้าชิ้นนี้ควรอยู่ตรงนี้เพราะอะไร ควรอยู่ในส่วนนี้เพื่อทำงานง่ายขึ้นเพราะอะไรนะครับ หรือเราจะมีการตั้งเกี่ยวกับเรื่องสินค้าที่ฮอตเนาะหยิบบ่อยอะไรเงี้ยให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะง่ายต่อการทำงานมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในรูปแบบของคลังต่างๆไม่ว่าจะเป็นคลังหลักคลังคืนขาเข้าหรือว่าชำรุดเนี่ยถ้าสมมติต้องการคำแนะนำนะครับ ว่าอะไรควรจะอยู่ตรงไหนจัดการให้ทั้งหมดเลยได้ไหมนะครับ อันนี้เราก็มีนะครับ หรือว่าเราก็รองรับเกี่ยวกับเรื่องอัตราการเติบโตด้วย สมมุติว่าเราเคยดูแลให้เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้อยากย้ายคลังใหม่อ่ะมีการปรับใหม่นะครับ ก็สามารถติดต่อเซลล์ของเราได้เลยนะครับ ว่าอยากให้ไปช่วยดูตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเราไปหน้างานเราดูแลอย่างเต็มที่จนใช้ระบบได้จริงแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่สำคัญแล้วก็ น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับ คือเรื่องของการที่ระบบตัว JST ของเราอะครับมีการจดจำเนาะเกี่ยวกับเรื่องไม่ว่าจะเป็นออเดอร์ไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องการใช้งานนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันสามารถทำให้เราวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องการจัดซื้อในครั้งต่อๆไป หรือว่าลดเกี่ยวกับเรื่องภาระการที่เราจะต้องเป็นการคาดเดานะครับ แทนที่จะเป็นตัวเลขจริงๆเนี่ยเราสามารถดูผ่านรายงาน report ต่างๆ ได้เลยนะครับใน JST ERP ของเราก็มีให้อย่างครบถ้วนเลยนะครับ ประมาณนี้เลยครับสำหรับวันนี้เนาะแล้วถ้าท่านใดเนี่ยต้องการนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสงสัยเรื่องใดนะครับ หรือว่าอยากให้เรามีการจัดอบรมในเรื่องอะไรเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ เรารับนะครับทุกคำ request แล้วก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับ ถ้าจะได้ มีการจัดอบรมที่ตอบโจทย์แล้วก็ตรงจุดกับทุกท่านนะครับ โอเค แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมรบกวนทุกท่านนะครับ ช่วยทำแบบสอบถามประเมินความพึงพอใจ การฝึกอบรมวันนี้ให้ผมหน่อยนะครับว่า happy ไหมนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ในครั้งต่อๆไปเนี่ยอยากได้หัวข้ออะไรอีกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เตรียมนะครับหัวข้อที่น่าสนใจไว้ให้กับทุกท่านในครั้งต่อๆไปนะครับแล้วก็วันพฤหัสบดีหน้านะครับของเราก็เหมือนเดิมเลยนะครับมีการอบรมกับ JST ERP ในเวลา 16 นาฬิกาตรงนะครับครั้งหน้านะครับจะเป็นหัวข้ออะไรนะครับเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันในเว็บไซต์ของ JST ERP นะครับแล้วก็คนที่จะมาอบรมในครั้งหน้านะครับจะเป็นคุณจีจี้เนาะผมบอกเลยว่าท่านนี้ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็เนื้อหาที่เตรียมมาก็สนุกมากๆเช่นกันนะครับยังไงเดี๋ยวเราพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับวันพฤหัสที่16 นาฬิกานะครับในครั้งหน้าก็ยินดีที่จะได้พบกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านแล้วก็ดีใจที่สละเวลามานะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ